สวัสดีนะครับนักเรียน และผู้ปกครองนะครับที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ที่ทางบ้านนะครับ นะครับวันนี้ครูเปียกนะครับก็จะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ เราก็จะเริ่มเรียนกันเลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็คือหัวข้อก็คือมารยาทเลอค่ากตัญญูรู้คุณนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ มารยาทในพิธีการต่างๆนะครับที่นักเรียนจะต้อง รู้นะครับเพื่อจะทำตัวให้ถูกต้องนะครับอยู่ในสังคมที่ดีได้นะครับ นะในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนะอาจจะได้มีนักเรียนเนี่ยอาจจะได้มีส่วน ร่วมกิจกรรมนะครับหรือพิธีการต่างๆนะครับดังนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษามารยาทนะครับในพิธีการต่างๆดังนี้ นะครับ การกล่าวคำต้อนรับนะครับ การกล่าวคำต้อนรับเนี่ยจะใช้ในกรณีที่ มีบุคคลสำคัญหรือคณะบุคคลมาประชุมหรือเยี่ยมชมโรงเรียน นะครับเพื่อแสดงความปรารถนาดีนะแสดงอัธยาศัย ไมตรีและแสดงความยินดีนะครับทำให้ผู้ที่มาเยือนเนี่ยรู้สึกเป็นไงครับ รู้สึกอบอุ่นใช่ไหมถ้าเราไปเยี่ยมไปหาใครแล้ว คนที่ เราไปหาเขาต้อนรับเราอย่างดีเรารู้สึกดีไหมใช่ไหมใช่ไหมครับเราก็จะรู้สึกดีนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติต่อผู้ที่มาเยือนนะการกล่าวคำต้อนรับเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องพูดให้มันยาวมาก นะแต่จะต้องมีการเตรียมตัวล่วงหน้านะครับต้องรู้ ว่าบุคคลที่มาเนี่ย เป็นใคร นะครับ นะ แล้วก็เราจะต้องเตรียมนะครับ ความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาเยือนนะครับ หลักการนะครับหลักการต้อนรับทั่วไปนะก็จะมีหลักการดังนี้นะหนึ่ง เริ่มด้วยการกล่าว ความยินดีนะครับที่มี โอกาสได้รับการมาเยือนนะครับ สอง พูดเสียงดังฟังชัด นะเต็มเสียง วาจาสุภาพนุ่มนวลนะสีหน้าท่าทางแสดงความยินดีต้อนรับ นะครับสาม กล่าวถึงความสัมพันธ์นะอันดีต่อกัน นะครับ และการมาเยือนเนี่ยถือว่าให้เกียรติเจ้าบ้านคือให้เกียรติเรานะครับถ้าเกิดมีแขกมาหาเราเนี่ย นะครับ4กล่าวความเต็มใจ นะที่ได้ต้อนรับคณะผู้ที่มาเยือน นะครับ และเชิญ พักผ่อนตามอัธยาศัยแต่เราจะต้องเตรียมสถานที่ให้เขา นะครับ 5กล่าวถึงโอกาสสำคัญ ที่คณะผู้มาเยี่ยม นะมาเยือนมาเยี่ยมเยือนนะครับ และเชื้อเชิญ ให้ มาในโอกาสต่อไป นะครับวันนี้ เราก็ จบหนึ่งเนื้อหาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า วันนี้ครูเปียกอาจจะ เจ็บคอนิดๆหน่อยๆเป็นไข้ ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ